นี่เป็นค่าใช้จ่ายตัวที่หกค่ะ ยังอยู่ในการซื้อต่างประเทศและการนำเข้าอยู่นะคะ ค่าชิปปิ้ง ค่าใช้จ่ายตัวที่หก เราจ้างชิปปิ้งไปทำงานไปเดินพิธีการศุลกากรไปติดต่อหน่วยงานหน่วยงานนี้เพื่อจะให้เคลียร์ของออกมาได้ใช่ป่ะ ดังนั้นชิปปิ้งเขาก็มีค่าบริการของเขาที่เขาทำงานให้เรา เราก็ต้อง compare ค่าใช้จ่าย ค่าชิปปิ้งมันก็เหมือนค่าบริการใช่ป่ะ compare ค่าใช้จ่ายว่าชิปปิ้งเจ้านู้นให้เท่าไรเจ้านี้ให้เท่าไรแล้วก็ดูในเรื่องชิปปิ้งเนี่ยไอ้ราคามันก็คล้ายๆกันเท่าๆกัน แต่ตอนที่ลองใช้นี่แหละ คุณจะเห็นความต่างเลยชิปปิ้งบางครั้งหัวหมอนะครูบอกเลย แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะชิปปิ้งที่เขาใสสะอาดตรงไปตรงมาก็มีเยอะ แต่ชิปปิ้งที่เขาเรียกว่าฟันหัวแบะก็มี ฟันราคากับผู้ประกอบการที่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่าย ไม่รู้ว่ามันไปเชื่อมโยงติดต่อหน่วยงานไหนอะไรมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตรงไหนเนี่ย ผู้ประกอบการบางคนไม่รู้ แล้วพวกชิปปิ้งที่หัวหมอนะก็จะใช้ตรงเนี้ยมามีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ครูเคยเจอมาแล้ว ครูไปสังคายนาอยู่ที่นึง โอ้โห ครูเห็นค่าชิปปิ้งแล้วครูจะเป็นลม นั่นแหละค่ะ ระวังความไม่รู้เนี่ยทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนักแล ครูถึงบอกว่าคนที่จะทำต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าหัวหน้าผู้จัดการเจ้าของบริษัทต่างๆ ควรจะมีความรู้ติดตัว จะได้ไม่โดนใครหลอกง่ายๆ บางคนเห็นแค่หน้าใบเสนอราคา อ้าวก็มันเหมือนกันเท่ากัน แต่พอไอ้ใช้งานจริงๆ ผู้บริหารบางคนไม่ได้ไปเจาะลึกดูว่า อ๋อ มันมีค่าอะไรยังไง มาแต่พอสุดท้ายสิ้นปีมาสรุปรายงานดูโหทำไมค่าชิปปิ้งมันพุ่งเป็นห้าล้านสิบล้านอย่างนี้วะ นั่นแหละ โดนเขาแล้วครูไปสังคายนานี่ โอ้โห ครูแทบจะเป็นลมเลย โอ้โห ชิปปิ้งเจ้านั้นอ้วนแปะเลย ครูก็ไปอธิบายให้เขาฟัง ครูก็ไปลองทำว่า เฮ้ย ครูใช้ชิปปิ้งเจ้านี้ค่าใช้จ่ายแบบนี้ สามสี่ ครั้ง กับคนนี้ที่ใช้มาเท่านี้ โอ้โห เขาขอบคุณครูใหญ่เลย ดังนั้นไปเอาความรู้ องค์ความรู้ทั้งหมดของงานจัดซื้อต่างประเทศ ราคานำเข้า ค่าใช้จ่าย การเชื่อมโยงพวกนี้ ครูสอนอยู่ในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าไปเอาความรู้ มันจะย่นระยะเวลาความสำเร็จหรือการทำที่เป็นผลสำเร็จในงานนั้นให้กับคุณ มันจะติดตัวคุณไปตลอด คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเป็น สิบยี่สิบ ปีเหมือนที่ครูทำ ครูกลั่นตรงนั้นมาให้คุณ คุณเรียนเต็มที่เรียนหนึ่งอาทิตย์คุณก็เรียนจบ แล้วมันเป็นคอร์สออนไลน์ คุณเรียนได้ตลอดชีพ ลงทุนครั้งเดียวอยู่กับคุณตลอด แถมปรึกษาครูได้ เฮ้ย ครูเจอเคสอย่างนี้จะต้องทำไง ครูยินดีเลย ครูมีเพื่อนที่ทำชิปปิ้ง มีเพื่อนที่ทำ บี โอ ไอ เกี่ยวกับซื้อต่างประเทศนำเข้าเนี่ย หลายต่อหลายคน คุณเรียนแล้วมีคำปรึกษาครูยินดีเลย ไปเอาความรู้เนาะมันช่วยคุณได้ เพราะไอ้ความไม่รู้นี่แหละ มันทำให้มีค่าใช้จ่ายมันนักต่อนักของบริษัท แต่เพราะคุณมีความรู้คุณพูดเนี่ย คนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชิปปิ้งหรือใครมาติดต่อ เขาจะไม่กล้ามาอะไรคุณ เฮ้ย คนนี้พอมีความรู้อ่ะไม่ได้ อย่างที่ครูบอกนะชิปปิ้งน่ารักก็มีเยอะ ชิปปิ้งที่ฟันหัวแบะก็มี คุณจงมีความรู้ รู้ในสิ่งที่คุณทำ แล้วตอนนี้โชคดีมากๆสำหรับคุณนะที่มีกูรูหลายๆคนเขาเอาความรู้เขามาแพ็กเกจเป็นองค์ความรู้แล้วมาส่งต่อ คุณก็เลือกเอาที่มันจริตตรงกับคุณที่คุณเรียนแล้วคุณมั่นใจว่าคุณจะได้ข้อมูลจริงๆ แล้วเอาไปใช้ได้จริงๆตรงนั้น อ่าในส่วนนี้ครูบอกคุณว่ามันมีค่าชิปปิ้งด้วย เป็นค่าใช้จ่ายตัวที่หกของการซื้อต่างประเทศและการนำเข้าเนาะ ไอ้ค่าชิปปิ้งก็เช่นกันนะ อยู่ที่เทอมการซื้อของที่คุณเลือกนะ Incoterm สองพันยี่สิบ คุณเลือกเทอมไหน ถ้าคุณเลือกเทอมที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย อย่างเทอม ดี ดี พี เนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าพวกนี้ แต่คุณก็จำเป็นต้องรู้อยู่ดีว่ามันคือค่าอะไร แล้วคุณเป็นคนที่จะต้องเอาของเข้า คุณมีชื่ออยู่ในกรมศุลที่จะเคลียร์ของเข้า ต่อให้ใช้เจ้าอื่นเขาก็ทำให้ชื่อคุณก็ยังมีอยู่นั้น ดังนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไง คุณจะปิดหูปิดตาไม่รู้เลย ฉันขอเลือกใช้เทอมนี้ ฉันไม่อยากรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ คุณก็ต้องรู้ ไอ้การจ่ายเงินมันแค่เปลี่ยนมือจ่ายจากคนนี้ไปจ่ายอีกคนแค่นั้นเอง แต่ยังไงคุณก็ต้องจ่าย แต่ยังไงคุณก็ยังคงต้องรู้อะ ไม่รู้ไม่ได้ ถ้าไม่รู้กันคุณก็ไม่ต้องทำดีกว่า จะได้ไม่เกิดเหตุความเสี่ยงอะไรกับคุณ ดังนั้นจะทำคุณก็ต้องรู้ในสิ่งที่คุณทำด้วย ครูขอให้คุณเรียนรู้ ครูบอกเสมอ ครูขอให้คุณดูแลสุขภาพเนาะ แล้วก็ผ่อนคลายลงบ้าง อย่าเครียดมากนัก ต่อให้สถานการณ์ข้างหน้ามันเครียดมากเหลือเกิน ก็วางลง มัน มันมาเดี๋ยวมันก็ไป มันไม่ได้อยู่อะไรกับเรานาน ไอ้ความเครียดทั้งหลาย ขอให้คุณสงบจิตสงบใจลงบ้าง ใจคุณสำคัญไม่ว่าทำการอะไรเนาะ ถามตัวเองดูว่าตอนนี้ร้อนหรือเย็น ถ้ามันร้อนมันหนักก็เบาลง คุณแค่วางแค่นั้น มันก็เบาแล้ว แล้วค่อยลุยใหม่ แล้วค่อยสร้างใหม่ สร้างด้วยใจที่มีพลัง ทำสมาธิบ้างเนาะ ให้จิตใจคุณมีพลังโฟกัส ไม่สัดสายไปกับที่อื่น วันนึงให้ทำได้สักห้านาที สิบนาทีก็ยังดี สงบจิตสงบใจ ครูขอให้คุณเป็นคนที่มีปัญญาที่เพิ่มพูนขึ้น แล้วก็โชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ